สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับกับเฮียป๋องสอนทำอาหาร ทำง่ายๆสไตล์เฮียป๋องวันนี้จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับนี่ครับเครื่อง เห็ดสามอย่างนะครับ ที่เราเก็บมาจากโรงพยาบาล สามชนิดแล้วก็จะผัด คือมันมันมาแล้วมันน้อยพอลวกแล้วมันเหลือแค่นั้นนะครับผมก็จะเอามาผัดกับ อ่าพอดีสปาเกตตี้ไม่มีผมก็เลยเอาเส้นมาม่าไอไวๆแทน อบชีสนะครับแล้วก็ใส่เครื่องเนี่ย วิปครีม แล้วก็ใส่เนยใส่นมสด นะครับเราผัดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปอบอีกทีแล้วก็มาโรยชีสเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเมนูนี้จะน่ากิน ใส่กระเทียม พอกระเทียม เริ่มหอมก็ใส่เห็ด เห็ดลงไปผัดนิดนึง ชูรสด้วย หอมนะครับ เส้นมาม่า ใส่วิปครีมเข้าไปนะครับ ไม่ใส่เกลือเยอะนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพราะมีความเค็มจากบะหมี่กึ่งสำเร็จนะครับผม แล้วก็พริกไทยหน่อย น้ำตาลมา ใส่น้ำตาลหน่อยนะครับเพราะความหวานของนมกับวิปครีมมันไม่พอครับ จากเราใส่เส้นไปเยอะผมจะใส่น้ำตาลสักสอง อ่าช้อนโต๊ะเอ้ยช้อน กาแฟครับผม เนี่ยพอได้มาเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วนะครับผม เนี่ยครับ เราก็มาจัดเดี๋ยวเราก็ อบชีสเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยไม่จำเป็นเท่าไหร่ผมก็จะไม่ค่อยเอาไปอบเพราะมันจะไหม้ ผมจะเอาพวกไส้กรอกออกหน่อยนะครับเพราะมันเยอะ มันไปบังรสชาติของเห็ด เราจะเน้นเรื่องเห็ด ก็มาจัดแต่งให้มันสวยงามครับผม ก็โรยชีส เยิ้มๆหน่อยครับผม อ่ะใส่หมดไปเลย ตัวนี้ครับอบชีส แล้วก็จะใส่พริกไทยนิดหนึ่งครับ โหหน้าตาออกจากเตาอบมาแล้วครับน่าทานมากเลยครับ ดูชีสผสมกับวิปครีม โหเป็นทหารอ่าเป็นอาหาร อิตาเลียนเลยครับโอ้โหน่าทานมากเลย จะดูดะเคียให้ดูมือ นี่ครับมีมาม่าข้างใน เดี๋ยวไปลองชิมให้ดูนะครับผม มาแล้วครับผมโอ้โห เห็ดที่เราหาจากป่า สวนป่าที่โรงพยาบาลสิริกิติ์นะครับ นี่เราก็มาทำเป็นอาหาร ก็จะประกอบด้วย เห็ดน้ำหมากนะครับ เห็ดชะเห็ดละโงกเห็ดน้ำหมากเห็ดละโงกนะครับแล้วก็เห็ดผึ้ง ดูแล้วจำ ทำบ่อยๆอร่อยทุกเมื่อเชื่อเฮียป๋อง ก่อนจากกันวันนี้ขอฝากให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียป๋องคิดเมนูใหม่ๆนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย